สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในหัวข้อสารประกอบอินทรีย์นะครับซึ่งสารประกอบอินทรีย์เนี่ยมันจะเป็นบทใหญ่มากนะครับในเคมีม.ปลายนะครับแล้วก็จริงๆถ้าเรียนในชั้นสูงขึ้นนะครับสารเคมีอินทรีย์ก็จะเป็น บทสำคัญนะครับหรือเป็นหัวข้อสำคัญที่ เป็นสาขาสำคัญเลยแหละนะครับที่ในระดับมหาวิทยาลัยจะได้เรียนกันนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสารประกอบที่เราพบในสิ่งมีชีวิตซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะแต่งเติมเสริมแต่งนะครับหรือเข้าใจมันเข้าใจการทำงานของมันได้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเอาสารประกอบอินทรีย์ต่างๆเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นยานะครับเป็นอาหารเสริมเป็น วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนานาที่เราใช้กันทุกวันนี้อย่างเช่นโพลิเมอร์เนี่ยนะครับก็เป็นสารประกอบอินทรีย์เช่นกันนะครับดังนั้นการเข้าใจโครงสร้างและพฤติกรรมของสารประกอบอินทรีย์เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถ เอาสารประกอบอินทรีย์มาใช้ประโยชน์ได้นะครับมากมายเลยทีเดียวนะฮะคราวนี้เนื่องจากสารประกอบอินทรีย์เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับแล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจมันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นบทท่องจำนะครับแล้วเนื้อหามันมหาศาลมากมันจำไม่หมดนะครับดังนั้นเราก็เลยพยายามที่จะมาอธิบายนะครับถึงที่มาที่ไปต่างๆนานาแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเข้าใจสารประกอบอินทรีย์ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็รู้ว่าเอ๊ะทำไมปฏิกิริยานี้ถึงเกิดปฏิกิริยานั้นถึงไม่เกิดนะครับมันจะได้ไม่ต้องท่องเยอะนะครับแล้วด้วยความเข้าใจเหล่านี้แหละเวลาเราเรียนในระดับชั้นสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราต่อยอดความรู้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย สารประกอบอินทรีย์นะครับเป็นสารประกอบที่เราพบในสิ่งมีชีวิตนะครับและรวมไปถึง derivative ของมันด้วยนะครับคำว่า derivative ของมันก็คือคำว่าอนุพันธ์ของสารประกอบอินทรีย์เนี่ยนะครับ มันคือสารประกอบที่เราอาจจะเอาสารอินทรีย์มาแต่งเติมเสริมโครงสร้างให้มันเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับอย่างเช่นนะครับถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับเรามีดอกฝิ่นอยู่เนาะ เราสามารถที่จะกรีดยางฝิ่นนะครับแล้วก็สกัดเอาสารประกอบที่ชื่อว่ามอร์ฟีนออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นมอร์ฟีนตัวนี้นะครับเป็นสารอินทรีย์แน่นอนเพราะว่าเราสกัดได้มาจากฝิ่นฝิ่นมันสังเคราะห์ขึ้นด้วยกระบวนการทางชีวภาพของเขานะครับแต่หลังจากได้มอร์ฟีนแล้วเนี่ยเราสามารถปรับโครงสร้างของมอร์ฟีนได้นะครับเดี๋ยวถ้าเราได้เรียนต่อไปเราก็รู้แหละนะครับเอาสารประกอบในกลุ่มพวก acetic acid นะครับหรือกรดน้ำส้มสายชูเนี่ยแหละนะครับมาทำปฏิกิริยาเราก็จะได้สารประกอบตัวใหม่ที่ชื่อว่าเฮโรอีน นะครับซึ่งเฮโรอีนตัวนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นอนุพันธ์ของมอร์ฟีน นะครับเพราะว่าเกิดมาจากการที่เราเอามอร์ฟีนมาทำปฏิกิริยาอีกขั้นหนึ่งนะครับต่อโครงสร้างไปนะครับให้มีหน้าตาเปลี่ยนไปจากเดิมนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นสมบัติของเขาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับดังนั้น เฮโรอีนตัวนี้ก็เลยจัดเป็น derivative นะครับหรือว่าเป็นอนุพันธ์ของมอร์ฟีนซึ่งแน่นอนว่าเราจัดเขาเป็นสารประกอบอินทรีย์เช่นกันนะครับนี่คือนิยามดั้งเดิมมากเลยของสารประกอบอินทรีย์นะครับก็คือเราดูว่าเอ๊ะมันอยู่ในสิ่งมีชีวิตหรือเปล่านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยสารประกอบอินทรีย์มันขยายไปมากกว่านั้นแล้วนะครับก็คือว่าจากข้อสังเกตเนาะ สารประกอบอินทรีย์ทุกชนิดเนี่ยจะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ นะครับดังนั้นสารประกอบอินทรีย์เนี่ยเราก็เลยสามารถเรียกเขาได้ว่าเป็นสารประกอบของคาร์บอนนะครับ คราวนี้เราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะในชีวิตประจำวันหรือในเซลล์ทั่วไปเนี่ยเรามีน้ำเต็มไปหมดเลยแล้วน้ำไม่จัดเป็นสารอินทรีย์หรอ นะครับ อย่างที่บอกครับพื้นฐานไอเดียมันก็คือเป็นสารที่พบในสิ่งมีชีวิตพบใน biosphere พบใน บนโลกเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันพบได้ทั่วไปใน universe นะครับอย่างเช่นบนดาวอังคารเนาะขั้วดาวทางฝั่งเหนือกับใต้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า polar ice cap นะครับก็คือมีน้ำแข็งพบอยู่เยอะมากเลย นะครับน้ำเนี่ยเจอได้ทั่วไปแม้ว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นจะไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยก็ตามก็สามารถพบน้ำได้นะครับดังนั้นหมายความว่าเราก็เลยไม่จัดน้ำเป็นสารประกอบอินทรีย์เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีอินทรีย์วัตถุไม่จำเป็นต้องมีสิ่งมีชีวิตก็มีน้ำได้ นะครับ นั่นคือที่มาว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่จัดน้ำเป็นสารอินทรีย์เนาะเพราะฉะนั้นสารอินทรีย์ส่วนใหญ่แล้วมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบทั้งสิ้นแต่ว่าก็ไม่ใช่สารประกอบของคาร์บอนทุกชนิดที่เราจะจัดเป็นสารประกอบอินทรีย์มันมีข้อยกเว้นอยู่บ้างนะครับ ข้อยกเว้นดังกล่าวก็อย่างเช่น ธาตุคาร์บอนเองซึ่งปรากฏอยู่ในหลายอัญรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรกราไฟต์นะฮะต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราไม่จัดเป็นสารประกอบอินทรีย์เลยนะครับอย่างน้อยก็คือมันไม่ใช่สารประกอบอยู่แล้วล่ะนะครับ ข้อที่2ก็คือสารประกอบในกลุ่มที่เรียกว่าคาร์ไบด์นะครับคาร์ไบด์คือคาร์บอนติดลบอะเนาะเหมือนออกไซด์เหมือนคลอไรด์เหมือนฟลูออไรด์นะครับคือเมื่อธาตุติดประจุลบเป็น ionic compound เราก็จะเรียกว่าออกไซด์คลอไรด์ฟลูออไรด์อย่างเงี้ยนะครับดังนั้นถ้าคาร์บอนติดลบก็เรียกว่าคาร์ไบด์ ดังนั้นสารประกอบคาร์ไบด์ก็คือสารประกอบไอออนิกที่คาร์บอนเนี่ยมันสร้างพันธะกับโลหะ นะครับซึ่งก็มีหลายกลุ่มหลายตัวนะครับและแน่นอนว่ามันแค่เอาธาตุ2ชนิดมาให้ความร้อนรวมกันนะครับก็เกิดเป็นสารประกอบคาร์ไบด์แล้วนะครับ ดังนั้นพวกซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับแมกนีเซียมคาร์ไบด์เหล่านี้นะครับเป็น ionic compound พวกนี้เราไม่จัดเป็นสารอินทรีย์นะครับก็ถือเป็นข้อยกเว้นของสารคาร์บอนที่ไม่ได้เป็นสารอินทรีย์ กลุ่มถัดไปก็คือออกไซด์ของคาร์บอน นะครับอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ นะครับอันนี้เราอาจจะบอกว่าจริงๆคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็ผลิตมาจากกระบวนการการหายใจระดับเซลล์ นะครับผ่าน Krebs cycle ไปย่อยออกมาได้คาร์บอนไดออกไซด์ นะครับแต่ว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็อย่างที่ว่าครับมันพบได้ทั่วไป นะครับแค่คาร์บอนทำปฏิกิริยาออกซิเจนเจอละนะครับไม่จำเป็นต้องมีสิ่งมีชีวิตก็มีคาร์บอนไดออกไซด์ได้ อย่างเช่นดาวศุกร์เป็นต้นใช่ไหมครับในบรรยากาศดาวศุกร์มีคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลมากนะครับแล้วมันก็เลยทำให้ greenhouse effect ของตัวดาวศุกร์เนี่ยเยอะมากอุณหภูมิพื้นผิวดาวศุกร์เนี่ยหลัก100องศาเซลเซียสนะครับก็เพราะว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เยอะ เพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีขึ้นมาได้ไม่จำเป็นว่าต้องมาจากกระบวนการเมตาบอลิซึมหรือไม่จำเป็นต้องมาจากกระบวนการหายใจก็ได้นะครับไม่ต้องมีสิ่งมีชีวิตก็ได้นะฮะดังนั้นออกไซด์ของคาร์บอนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ก็เลยไม่จัดเป็นสารประกอบอินทรีย์ และเมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ละลายน้ำมันจะได้ carbonic acid ขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้น carbonic acid ก็เลยไม่จัดเป็นสารประกอบอินทรีย์ไปด้วย นะครับรวมไปถึงพวก เวลา carbonic acid เนี่ยเขาแตกตัวในน้ำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นไบคาร์บอเนตหรือคาร์บอเนตไอออน ซึ่งก็จะสามารถจับตัวกับโลหะประจุบวกนะครับกลายไปเป็นพวกเกลือต่างๆอย่างเช่นแคลเซียมคาร์บอเนตหินปูนนะครับโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตซึ่งเป็นผงฟูอย่างเงี้ยนะครับเหล่านี้ก็จะไม่จัดเป็นสารประกอบอินทรีย์นะครับเพราะว่ากลุ่มคาร์บอเนตอย่างแคลเซียมคาร์บอเนตเห็นชัดเลยมันคือก้อนหินนะครับ ใช่ไหมมันไม่ได้ผลิตมาจากกระบวนการเมตาบอลิซึมแน่ๆแหละนะครับมันคือการ คาร์บอนไดออกไซด์ละลายน้ำได้คาร์บอนิก ใช่ได้ carbonic acid แล้วเปลี่ยน pH แค่นั้นเองนะครับก็จะได้คาร์บอเนตไบคาร์บอเนตแล้วนะครับก็เลยไม่จัดเป็นสารอินทรีย์ ส่วนกลุ่มสุดท้ายอันนี้เด็กๆอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับก็คือเกลือเหมือนกันแต่ว่าเป็น ionic compound ของไซยาไนด์ไซยาเนตและไซโอไซยาเนต นะครับกลุ่มพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นสารประกอบอินทรีย์ นะครับคราวนี้เราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วสารอินทรีย์มันมีทั่วไปจริงๆนะครับรอบตัวเราเนี่ยแทบทั้งหมดเป็นสารอินทรีย์ นะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ย ของรอบตัวที่เราใช้งานกันถ้าไม่นับพวกโลหะกับกระจกแล้วเนี่ย ทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเรามักจะเป็นโพลิเมอร์ ถูกไหมครับแล้วโพลิเมอร์มันคือสารประกอบอินทรีย์นะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าเรามีการนำสารประกอบอินทรีย์มาใช้ในชีวิตประจำวันเราเยอะมากนะครับดังนั้นสารอินทรีย์ก็เลยเป็นสารสำคัญมาก นะครับแล้ว ถ้าเราเข้าใจมันอย่างที่ว่านะครับถ้าเราเข้าใจมันเราก็จะสามารถที่จะอธิบายพฤติกรรมอธิบายปฏิกิริยาต่างๆได้นะครับ เอาล่ะอันนี้คือ intro ให้รู้จักว่าสารอินทรีย์เนี่ยมัน ครอบคลุมเนื้อหาประมาณไหนนะครับ คราวนี้ ถ้าจะมีข้อสังเกตอีกสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสารอินทรีย์เนี่ยก็คือว่านอกจากเราจะพบว่าสารอินทรีย์มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราเจอกันก็คือนอกจากคาร์บอนจะมีไฮโดรเจนด้วยแน่ๆ นะครับมีคาร์บอนคาร์บอน bond มีคาร์บอนไฮโดรเจน bond ซึ่ง2พันธะนี้แข็งแรงนะครับแข็งแรงมันก็เลยทำให้สารประกอบอินทรีย์เนี่ย มีอยู่จำนวนมหาศาลมากนะครับเพราะว่าคาร์บอนสามารถสร้างพันธะกันเองได้แข็งแรงและสร้างพันธะกับไฮโดรเจนได้แข็งแรงมากนะครับดังนั้นถ้าสารอินทรีย์ตัวเล็กสุดเลยเท่าที่เราจะรู้จักกันก็คือมีคาร์บอนแล้วสร้างพันธะกับไฮโดรเจนทั้ง4ด้าน นะครับทั้ง4พันธะกลายเป็นทรงสี่หน้าเนาะ ตัวนี้ชื่อเมทเทนนะครับเมทเทนหรือคนไทยชอบอ่านว่ามีเทนนะครับตัวเมทเทนตัวนี้นะครับจัดเป็นตัวเล็กสุดละ แต่เราสามารถเติมคาร์บอนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพิ่มคาร์บอนไปอีกตัวหนึ่งเป็นเอทเทนก็ได้นะครับหรือจะต่อยาวไปอีกเท่าไหร่ก็ได้นะครับเขายาวได้ไปเป็นล้านเลยนะครับ ยาวได้ไปเป็นล้านตัวเพราะฉะนั้นสารประกอบอินทรีย์มีเกินล้านชนิดนะครับนอกจากจะสร้างพันธะต่อเชื่อมกันยาวๆแล้วเขาสร้างกิ่งสร้างก้านออกมาได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้สารประกอบอินทรีย์มีความหลากหลายมากมาย นะครับโดยทั่วไปต้องมี C มี H แต่ว่าเราอาจจะรู้จักสารประกอบอินทรีย์หลายชนิดนะครับที่ ไม่ได้มีเฉพาะคาร์บอนและไฮโดรเจนมีธาตุอื่นอยู่ด้วยนะครับธาตุอื่นต่างๆเนี่ยเราเรียกรวมๆกันว่า heteroatoms นะครับ ซึ่ง heteroatoms ที่เรามักจะเจอกันก็ได้แก่ออกซิเจนนะครับอย่างเช่นในน้ำตาลเนาะน้ำตาล เด็กๆน่าจะเคยท่องกันมาว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอย่างกลูโคสเนี่ยสูตรก็จะเป็น C6H12O6 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ออกซิเจนเนี่ยเราเจอในคาร์โบไฮเดรตเจอในน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเนี่ยพืชสร้าง ถูกไหมครับมนุษย์เราก็กินเข้าไปย่อยหรืออาจจะสร้างไกลโคเจนอะไรขึ้นมาได้ด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเราจะพบไนโตรเจน นะครับในกลุ่มสารประกอบพวกประเภทโปรตีนนะครับก็จะมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ นอกจากนั้นแล้วเฮโตรอะตอมที่เราจะพบในสารประกอบอินทรีย์ซึ่งในบทนี้เราจะได้เห็นกันบ่อยๆเนี่ยนะครับก็จะมีอื่นๆอีกเช่น ซัลเฟอร์นะครับหรืออาจจะพวกฮาโลเจนคลอรีนต่างๆนะครับหรืออาจจะไปถึงฟอสฟอรัสก็ได้ อย่างใน สาย DNA หรือ RNA นะครับเราก็จะมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบอยู่ใครเรียนชีวะมาแล้วน่าจะได้ยินคำว่า phosphodiester bond อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็คือบอกว่าสารประกอบอินทรีย์กลุ่มนั้นเนี่ยมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเฮโตรอะตอมมีเยอะมากนะสารอินทรีย์ก็เลยไม่ได้จำกัดอยู่แค่คาร์บอนและไฮโดรเจนเท่านั้น นะครับแต่ทุกชนิดมีคาร์บอนมีไฮโดรเจนแน่ๆแหละ นะครับแต่ว่าอาจจะมี องค์ประกอบธาตุองค์ประกอบชนิดอื่นปนได้ด้วยนะครับเอาล่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราจะพบได้ในสารอินทรีย์ คราวนี้ โครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์หลักๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเรามักจะมีคาร์บอนมีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบแต่ว่านอกจากคาร์บอนและไฮโดรเจนแล้วเนี่ยมันมักจะมีธาตุอื่นปนอยู่ด้วยซึ่งก็คือเฮโตรอะตอม คราวนี้ยังไงล่ะ นะ ธาตุอื่นเหล่านี้เนี่ยมักจะมี EN ที่แตกต่างจากคาร์บอนและไฮโดรเจนละ นะครับปกติคาร์บอนและไฮโดรเจนเนี่ย มัน EN ใกล้เคียงกันมาก นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็นคาร์บอนกับไฮโดรเจนเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ไม่มีขั้วเลยอิเล็กตรอนกระจายตัวอย่างค่อนข้างสม่ำเสมอ แต่ฝั่งที่เป็น X เนี่ยมันมักจะมีขั้วจัด นะครับการที่มันมีขั้วจัดอย่างเช่นถ้า X ของเราเป็นลิเธียม หรือเป็นโซเดียม EN ต่ำกว่าคาร์บอนมากนะครับเพราะฉะนั้นคาร์บอนจะดึงอิเล็กตรอนไปแล้วทำให้ X ของเราที่เป็นโลหะเนี่ยติดประจุไฟฟ้าบวก แต่ถ้า X ของเราเป็นฟลูออรีนเป็นออกซิเจนเป็นคลอรีน นะครับ X ของเราตัวนี้ก็จะติดประจุไฟฟ้าลบเพราะว่าเขาดึงอิเล็กตรอนจากคาร์บอนได้ดีมาก นะครับเพราะฉะนั้นการกระจายตัวของอิเล็กตรอนเนี่ยเริ่มจะไม่สม่ำเสมอเมื่อมีเฮโตรอะตอมเข้ามา คราวนี้พอเริ่มมีประจุแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือว่าเมื่อเรามีโมเลกุลชนิดอื่นที่มีประจุตรงกันข้าม นะครับอย่างน้อยเนี่ยเขาจะมีแรงทางไฟฟ้าระหว่างกันเนาะเป็นไฟฟ้าสถิตบวกลบธรรมดานี่แหละแล้วทำให้เกิดการดึงดูดซึ่งกันและกัน ทำให้โมเลกุลเข้าใกล้กันได้แล้วอาจจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ง่ายขึ้น นะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าใครเรียนไฟฟ้าเคมีมาแล้วเนี่ยเนาะก็น่าจะเกิด redox เป็นอย่างน้อยแหละใช่ไหมก็คือมีการ transfer อิเล็กตรอนนะครับจากลบไปบวกอิเล็กตรอนก็มีการจัมป์ข้ามโมเลกุลได้นะครับหรือมีการชนกันของบวกลบแล้วเกิดปฏิกิริยาต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกได้ว่าไอ้ฝั่งที่เป็น X นะครับหรือเป็น heteroatom เนี่ยมันมีขั้วไฟฟ้าขึ้นดังนั้นมันก็เลยจะทำงานให้เราได้นะครับเราเรียกว่าเป็น functional group นะครับ ก็คือสามารถฟังก์ชันได้ทำปฏิกิริยาต่างๆนานาได้ เพราะฉะนั้นทางฝั่งซ้ายมือไม่ได้ทำอะไรนะครับเราจะเรียกเขาว่า residue นะครับ residue ก็คือส่วนเหลือ นะครับจริงๆ residue แปลว่ากากก็ได้กากอาหารกากนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับก็คือ residue ก็เป็นส่วนเหลือๆของโมเลกุลแต่มันมีบทบาทเหมือนกันนะครับคือถ้าเราลองพิจารณาเนาะว่าถ้าฝั่งขวาเป็นลิเธียม นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นคาร์บอน3ตัว4ตัว5ตัวฝั่งขวาหน้าตาเหมือนเดิมปฏิกิริยามันก็ยังเหมือนเดิมครับ นะครับบวกกับลบยังต้องดึงดูดกันในลักษณะเดิม มันฝั่งซ้ายจะไม่มีผลต่อชนิดของปฏิกิริยา แต่แน่นอนว่าถ้าฝั่งซ้ายมีขนาดใหญ่ โอกาสที่ฝั่งขวาจะถูกชนถูกทำปฏิกิริยาจะเริ่มน้อยลงถูกไหมครับเพราะว่าพอฝั่งซ้ายมันใหญ่มันก็เกะกะโอกาสที่โมเลกุลจะลอยมาเจอกันชนกับ X เนี่ยก็ ยากขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตามเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับที่อาจจะเคยได้เรียนมาแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่า residue group เนี่ยมีผลต่อ kinetics ของปฏิกิริยามีผลต่ออัตราเร็วในการเกิดปฏิกิริยา นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีผลต่อสมบัติทางกายภาพบางอย่างได้ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้า residue group ของเราใหญ่มากนะครับมันก็จะมีผลทำให้ โมเลกุลที่มีขนาดใหญ่เนาะ London force มันจะเยอะพอ London force เยอะจุดเดือดจุดเหลวมันก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะมองว่าเขามักจะไม่เกิด interaction หรือแรงระหว่างโมเลกุลกับน้ำใช่ไหมความสามารถในการละลายน้ำก็จะลดลงไปเมื่อ residue group ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัว functional group เนี่ยมีอิทธิพลสำคัญต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีแต่ residue group เนี่ยไม่มีผลต่อปฏิกิริยาเคมีเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ส่งผลต่อสมบัติทางกายภาพและส่งผลต่ออัตราในการเกิดปฏิกิริยาเคมีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า residue group จะไม่สำคัญนะครับมันมีความสำคัญอยู่ด้วยเพียงแต่ว่าปฏิกิริยาหรือว่าเวลาเราจะเอาสารไปใช้เนี่ยนะครับเรามักจะดู functional group มากกว่าเพราะเรามักจะใช้ สารในการทำปฏิกิริยาต่างๆนานา อย่างเช่น เรากินยาเข้าไปเนี่ยเราก็อยากจะให้มันเข้าไปฟังก์ชันทำหน้าที่ไปบล็อกเชื้อไปหยุดการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ นานาเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่ใช้ทางฝั่งมีขั้วทางฝั่ง functional group ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น functional group ก็เลยเป็นส่วนที่สำคัญมาก และเป็นส่วนที่เราใช้ในการแยกแยะชนิดของสารประกอบอินทรีย์ด้วย เราก็จะมักแยกด้วยการพิจารณาที่ functional group นี่แหละนะครับ